วิกฤตยูเครนอาจกลายเป็นวิบัติของหลายประเทศ แต่ก็เป็นโอกาสของบางประเทศ เรื่องนี้มีคนมองไปที่สหรัฐ ซึ่งยอดการส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG เพิ่มขึ้นอย่างมากถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงเป็นประวัติการณ์เพราะมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียนั่นเองครับ LNG หรือก๊าซธรรมชาติเหลว คือก๊าซธรรมชาติที่ถูกเปลี่ยนสถานะจากก๊าซเป็นของเหลว โดยใช้ความเย็นประมาณ ลบหนึ่งร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บและการขนส่ง ถ้าจะนำไปใช้งานต้องแปรสภาพกลับไปเป็นก๊าซเหมือนเดิมก่อน และสามารถนำไปใช้งานเช่น ผลิตไฟฟ้า หรือเป็นเชื้อเพลิงรถยนต์และโรงงานอุตสาหกรรม เดือนกุมภาพันธ์ สหรัฐส่งออกก๊าซ LNG หกล้านสี่แสนตัน ถัดมาเดือนเดียวคือเดือนมีนาคม ยอดส่งออกเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่น ตัน ตลาดส่งออกก๊าซของสหรัฐที่ใหญ่ที่สุดก็คือยุโรป ซึ่งคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ประเทศในสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ทั้งหมด ต้องพึ่งพาการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันดิบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา สหรัฐและ อี ยู ได้ทำความตกลงความร่วมมือด้านพลังงาน ที่จะขยายการส่งออก LNG ของสหรัฐไปยังสหภาพยุโรปเพิ่มเติมให้ได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรในปีนี้ และเพิ่มขึ้นในปีต่อๆไป สต็อกก๊าซของยุโรปขณะนี้หายไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอาจจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ราคาพลังงานในยุโรปที่กำลังเพิ่มขึ้น ถือเป็นภัยคุกคามความมั่นคงด้านพลังงาน แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าการหันไปซื้อก๊าซ LNG จากสหรัฐจะทำให้ชาติยุโรปจ่ายสูงขึ้น ไมค์ วอลเลส สมาชิกรัฐสภายุโรปถึงกับออกมาบอกว่ายุโรปไม่ควรเปลี่ยนการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียมาเป็นสหรัฐ พร้อมกับประณามว่าเป็นสิ่งที่เลวทรามสำหรับประเทศที่ชอบทิ้งระเบิด ชอบรุกราน ชอบยึดครอง และชอบแทรกแซงประเทศอื่นมากกว่าใครๆ ซึ่งก็หมายถึงสหรัฐนั่นเอง หันมา ฝั่งรัสเซีย
In the last few weeks there were unlawful measures taken against Russia by a number of Western countries to freeze
ที่ประธานาธิบดีปูติ นเคยประกาศ ว่าจะยกเลิกการ ส่งออกก๊าซหากยุโรปไม่ยอมจ่ายเป็นเงินรูเบิลผ่านธนาคารของรัสเซีย โดยเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นมา ล่าสุดออกมาประกาศว่าจะยังไม่ระงับการส่งออก และไม่มีผลต่อการส่งมอบที่ได้จ่ายเงินไปแล้วในงวดตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน เพื่อให้เวลากับสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ในการเจรจากับบริษัทพลังงาน เพื่อหาทางจ่ายค่าก๊าซหรือหาแนวทางร่วมกันในการทำสัญญาจ่ายเงินให้กับรัสเซีย ที่เปิดทางให้ อี ยู ซื้อเงินรูเบิลผ่านธนาคารก๊าซปรอมแบงก์ซึ่งเป็นของรัฐบาลรัสเซียได้ ซึ่ง อี ยู ยังไม่คว่ำบาตรธนาคารนี้ เพื่อให้การซื้อน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเดินหน้าต่อไปได้ ต่างจากอังกฤษที่คว่ำบาตรก๊าซปรอมแบงก์ได้ เพราะนำเข้าก๊าซจากรัสเซียไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฝรั่งเศสนำเข้าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บัลแกเรียสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออสเตรีย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปแลนด์เท่ากับเยอรมนีคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรีซกับอิตาลีก็เท่ากันคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนเธอร์แลนด์ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์มองว่ากลยุทธ์ของปูตินในการข่มขู่ที่จะยุติการส่งออกเชื้อเพลิง หากไม่จ่ายเป็นรูเบิลนั้น นอกจากจะเป็นการพยุงค่าเงินรูเบิลแล้ว จะเป็นการปกป้องบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างก๊าซปรอม รวมถึงก๊าซปรอมแบงก์ไม่ให้ถูกคว่ำบาตรในอนาคต เพราะถ้า อี ยู คว่ำบาตรก็จะถูกตัดขาดเรื่องเชื้อเพลิงครับ
West has undermined the reliability of their currencies.
นอกจากนั้นปูตินยังต้องการทดสอบ ว่าจะมีใครยอมจ่ายด้วยรูเบิลหรือไม่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีประเทศไหนยอม ดังนั้นเมื่อถูกตีกลับอย่างนี้ ปูตินก็ต้องพยายามหาระบบที่ทำให้เขาสามารถอ้างว่าเป็นชัยชนะของรัสเซียให้ได้ ทางหนึ่งที่กำลังทำก็คือยอมให้จ่ายเป็นเงินรูเบิลแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้บังคับในทันที บางคนมองว่านี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า Game of Chicken หรือเกมวัดใจว่าใครขี้ขลาด เปรียบเหมือนรถสองคันที่พุ่งเข้าหากัน คนหลบก่อนคือคนขี้ขลาดหรือคนแพ้ แต่ถ้าไม่มีใครหลบใครก็ชนกันวินาศ เทียบได้กับรัสเซียกับ อี ยู ขณะนี้ สหภาพยุโรปไม่ได้ยกเลิกการนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียที่เป็นแหล่งนำเข้าหลัก และเป็นเรื่องยากสำหรับ อี ยู ที่จะหาแหล่งนำเข้าจากที่อื่น ทำให้รัสเซียมีรายได้จากการขายก๊าซให้กับสหภาพยุโรปวันละประมาณ สี่ร้อย ล้านปอนด์ เยอรมนีเริ่มส่งสัญญาณเตือนว่าอาจจะต้องถึงขั้นปันส่วนก๊าซในประเทศแล้ว โดยเรียกร้องให้ประชาชนและบริษัทลดการใช้ก๊าซ เพราะมีความเป็นไปได้สูงที่จะขาดแคลน เช่นเดียวกับออสเตรียที่เริ่มคุมเข้มตลาดก๊าซ กรณีของก๊าซน่าสนใจครับ เพราะมีข้อมูลชี้ว่าเยอรมนีไม่เคยขาดแคลนก๊าซและมีก๊าซสำรองมหาศาล แต่ว่าปีที่แล้วพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านก็คือรัสเซียไม่ยอมเติมก๊าซให้เต็มถัง เลยมีบางคนมาเอาว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่รัสเซียต้องการใช้ก๊าซเป็นอาวุธต่อรองกับยุโรปนั่นเองครับ